เอาละก็ยังดีแต่ขาต้องเดินมาอีกทีนึงเดี๋ยวค่อยไปอีกทีนึงอ่ะเปลี่ยนขาก่อนค่ะของหนูเปลี่ยนขาก่อนได้มาข้างเดียวกันเดี๋ยวมาตรงนี้นะเอาพร้อมฮึบโอ้ เอาพร้อมฮึบ อย่างนี้อย่างนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทีละข้างนะเป็นข้างเปลี่ยนขาก่อน เดี๋ยวขาข้างนี้มาก่อนนะ9ฮึบ9เอาไหมหายใจเข้า โอ้ ป้องกันหัวยังไงนะลองดูซิดีแล้วแต่ยังไง
สวัสดีครับนะ วันนี้นะครับก็ จะพามาดูคลิปนะครับบรรยากาศการเรียนการสอนของน้องๆหนูๆนะครับเด็กๆเยาวชนในช่วงที่ กำลังปิดเทอมกันนะครับจึงทำให้หลายๆครอบครัวนะครับที่ อยากจะให้ลูกๆเนี่ยได้ทำกิจกรรมในช่วง ปิดเทอมและก็ ไม่ออกนอกบ้านนะครับเพื่อป้องกันการ แพร่นะครับในส่วนของโคโรนาไวรัสด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ให้ทางครูดุลนะครับหรือทาง NC Thailand เนี่ยออกไปให้คำแนะนำนะครับดูแลให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการระวังป้องกันภัยสำหรับเด็กและเยาวชนนะครับ ก็ มีหลายๆครอบครัวนะครับก็เลือกที่จะใช้วิธีนี้นะครับก็คือให้ครูดุลออกไปสอนที่บ้านนะครับหรือสถานที่ของเขาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้ก็มาดูกันนะครับการสอนเด็กๆเนี่ยคุณครูก็ต้องใช้จิตวิทยาเด็กนะครับแล้วก็ การใช้ความรู้ทักษะอะไรต่างๆที่ต้องเน้นความสนุกสนานนะครับ และก็ต้องสอดแทรกด้วยความรู้เพื่อให้เข้ากับธรรมชาติของเด็กนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นการเรียนเพียงแค่ครั้งแรกนะครับก็จะมีเพียงแค่ทักษะการปัดป้องการหลบหลีกและก็สอดแทรกความรู้เกี่ยวกับเรื่องของภัยสังคมภัยของเด็กภัยของผู้ใหญ่นะครับก็ในส่วนของเด็กเราก็จะได้เห็นความน่ารักของเขานะครับเป็นธรรมชาติของเขาก็ไม่ต้องไปปิดกั้นกันนะครับเพียงแต่ว่าคุณครูจะต้องใช้จิตวิทยาสอดแทรกนะครับเพื่อให้เขาได้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันตัวอย่างเหมาะสมรัดกุมและก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ส่วนวันนั้นนะครับในส่วนของการฝึกณวันนั้นเองเนี่ยก็มีผู้ปกครองนะครับของน้องๆหนูๆเนี่ยมาร่วมแจมด้วยเราก็จะได้เห็นสีสันอีกแง่มุมหนึ่งนะครับของการเรียนการสอนสำหรับผู้ใหญ่เพื่อให้สามารถที่จะเรียนรู้วิธีการป้องกันตัวป้องกันภัยที่มันเหมาะสมมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพของเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยเนื่องจากว่าภัยคุกคามของเด็กกับผู้ใหญ่จะแตกต่างกันในบนโลกของความเป็นจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้ของผู้ใหญ่ก็จะต้องเน้นความเข้มข้นการเรียนรู้ของเด็กนะครับก็เป็นการสอดแทรกความรู้ความเข้าใจและให้มีความสนุกนะครับเขาเรียกว่าเป็นการเรียนลักษณะของ Play and Learn นะครับ ใช้นะครับวิธีแบบ Child Center นะครับต้องให้ความสำคัญกับเด็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตได้ว่าคลิปนี้ครูดุลก็จะได้สนุกและผ่อนคลายไปกับน้องๆหนูๆพร้อมสอดแทรกความรู้ให้เขาได้เข้าใจนะครับแล้วก็เรียนรู้ได้ทำในสิ่งที่ มันยากแต่ทำให้กลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาไปนะครับ ส่วนสำหรับผู้ใหญ่เราก็ต้องให้ความรู้เขาอย่างเหมาะสมนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองดูกันนะครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากกันนะครับ เป็นแนวทางเห็นไหมฮะน้องๆหนูๆน่ารักครับคุณครูก็มีความสุขไปด้วยนะครับ กับการสอนเด็กๆนะครับ แต่ปกติเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้สอนเด็กมากนักนะครับ เพราะว่าจะคัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยครูดุลจะไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลยนะครับ เพราะว่าเด็กๆเนี่ย จะต้องใช้พลังงานในการถ่ายทอดค่อนข้างมากกว่าผู้ใหญ่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับก็ดูกันเป็นสีสันนะครับ เอามาฝากกันแค่พอให้เห็นแนวทางการเรียนการสอนป้องกันตัวสำหรับการป้องกันภัยสังคมนะครับ กรณีที่เป็นเด็กเยาวชนกันนะครับ ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เร็ว speed เลย speed เลยเร็วครับเร็ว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 ล็อกใครจะไปเกี่ยวคอใครนะ อาจจะตัว ไปสวยๆไปเร็ว
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเมื่อกี้นะครับ หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง NAKZOOH ของเรานะครับ ถ้าหากว่าต้องการให้ทาง NC Thailand หรือทีมงาน nakzooh.com ของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดติดตามนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง NAKZOOH ของเรานะครับ ขอบคุณทุกคนที่ตามนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ